สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชวีณาอยากจะมาแนะนำนะคะหลักสูตรสำหรับองค์กรนะคะเป็น In-house Training นะคะ จริงๆแล้วในองค์กรเนี่ยโค้ชเชื่อว่าหลายๆองค์กรเนี่ยไม่ว่าจะมีฝ่ายขายฝ่ายการตลาดหรือฝ่ายอะไรก็ตามที่ต้องติดต่อกับคน นะคะเราองค์กรจะรู้สึกว่าส่วนตอนนี้ในการแต่งตัวของคนทำงานส่วนใหญ่จะลงไปค่อนข้างจะ relax นะ casual ค่อนข้างมากบางองค์กรเนี่ยขนาดลาก flip flop มาทำงานทีเดียวนะคะซึ่งในมุมของคนทำงานอาจจะมองว่าฉันก็ไม่ค่อยได้เจอกับใครแต่มุมขององค์กรก็จะมองอีกแบบหนึ่งเพราะเขารู้สึกว่าคนที่ทำงานทุกคนเนี่ยเป็นตัวแทนขององค์กรเป็นตัวแทนของแบรนด์ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเหมือนเส้นขนานที่ไม่มีวันเจอกันในมุมของความคิดนะคะงั้นถ้าเกิดองค์กรสามารถที่จะปรับจูนได้นะคะโค้ชจะบอกว่าการสร้าง branding เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสร้างแค่ branding ของสินค้าหรือบริการเท่านั้นหรือการที่เราทำโลโก้มีตึกใหญ่มันไม่ได้บอกว่า branding ของเราเป็นยังไงจริงๆการทำ branding ที่แท้จริงๆต้องทำที่คนนะคะคนจะเป็นตัวแทนที่ดีขององค์กรหลายๆองค์หลายๆแบรนด์ที่ลงทุนมากมายแต่ปรากฏว่าอาจจะไปตายที่ยามหรือแม่บ้านหรือแผนกต้อนรับที่แบบอาจจะเป็นพาร์ทไทม์ด้วยซ้ำหรือ call center มันเป็นอะไรที่มันน่าเสียดาย ฉะนั้นเนี่ยวันนี้อยากจะชักชวนองค์กรหลายๆองค์กรนะคะที่สนใจและอยากจะปรับเรื่องของภาพลักษณ์ของทีมงานขององค์กรเพื่อให้ได้ภาพลักษณ์ของ branding ที่ยิ่งใหญ่ ในคลาสขององค์กรโค้ชสอนตั้งแต่เรื่องของภาพลักษณ์นะคะปูกันตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วก็เราทำ makeover กันในคลาสได้เรามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการใช้ชุดนะคะหรือแม้กระทั่งถ้าบางองค์กรอยากจะเรียนแต่งหน้านะคะทำผมในคลาสก็จะเป็นอะไรที่เราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดก็จะหลากหลายเราหลักสูตรเนี่ยสามารถจะปรับได้ตามโจทย์ขององค์กรฉะนั้นอยากจะชวนองค์กรในปี 2559 นะคะทำยังไงให้ธุรกิจก้าวไปเร็วๆโค้ชมองว่าอย่างหนึ่งที่เราต้องทำคือลงทุนพัฒนาคนในองค์กรนอกจากเราจะได้คนที่เป็นตัวแทนองค์กรขององค์กรแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่จะได้คือคนที่เขาได้ train และเขาได้เปลี่ยนเขาจะรักองค์กรเราจะได้หลายเด้งมากในแง่ของการทำพัฒนาในแง่ของการพัฒนาคนงั้นองค์กรที่สนใจนะคะยินดีเลยนะคะติดต่อมาเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามีอะไรเรามาทำงานด้วยกันโค้ชมองยาวๆว่าเวลาที่เราทำหลักสูตรพวกนี้เนี่ยค่ะนอกจากเป็นการสร้าง branding แล้วเรายังเป็นการเรื่องของการทำให้คนในองค์กรผูกพันซึ่งกันและกันแล้วเขาจะรักตัวเองมันได้หลายเด้งมากสำหรับค้าในองค์กรใครที่สนใจยินดีเลยนะคะแล้วก็พบกันค่ะ